สวัสดีครับผม มื้อนี้มาพ้อกับจารย์ต้อยเนาะ สบายใจไทบ้านพี่น้อง เกี่ยวข้าวจารย์ต้อย ข้าวหอมมะลินะครับ 105 นะครับผม มื้อนี้ก็ได้คูโบต้าพี่น้องสองคันเนาะ คูโบต้า DC 70G ว่าซั่นนะครับ สองคันพี่น้อง
ข้าวหลาย ปีนี้เลยเอาสองคันเลย <laughs> ข้าวหอมมะลิหลาย
เพิ่นว่าเฮ็ดข้าวหลาย ใส่สองคันว่าซั่น อย่ามาลุ้นกันพี่น้อง สิได้จักอุ้มเนาะ นามันเป็นนาโคก นาโคกพี่น้อง ไอ้มันปิดน้ำบ่ได้เนาะ ปิดน้ำก็สิท่วมถนนเพิ่นพี่น้อง ที่มันสูงอีหลี กักน้ำแล้วนี่ได้เนื้อน้ำจักไฮ่หนึ่งเองพี่น้อง ทางใต้พุ้น ได้เนื้อน้ำไฮ่หนึ่ง แล้วก็เทิงโคกนี่ก็อาศัยน้ำฝนอย่างเดียวพี่น้อง อย่างจวดเลยพี่น้อง สั่นเพิ่นอย่างเร็วเลย ข้าวกำลังเกี่ยวพี่น้อง กำลังตั้งเนาะ กำลังตั้ง บ่ทันถึงกับล้มพี่น้อง ก็ถือว่าเกี่ยวง่ายอยู่นะครับ แต่ว่าพื้นที่มันก็สิมีฮากไม้ที่เหลือเนาะ ที่เหลือจากการเฮาเก็บแล้วพี่น้อง แมคโครขุดแล้วก็เอา 10 ล้อย้าย มันก็สิมีเศษมีหยังอยู่ ก็หวั่นๆ ใจอยู่คือกัน แต่หินน่ะก็ผมเก็บออกให้เพิ่นแล้ว เก็บหินออกไปกองไว้รวมๆ กันในแอ่ง ให้เพิ่นปักธงไว้ให้เพิ่นเห็นเนาะ แต่ส่วนที่เหลือนี่ก็ โอ้ จักสิเฮ็ดจั่งใด ก็ภาวนาให้มันรอดพ้นไปได้ด้วยดีเนาะ ย้านเพิ่นว่าเอานะ ย้านเจ้าของรถเพิ่นว่าเอา คูโบต้า DC 70 นี่ก็ถือว่าน่าใช้งานมาหลายปีเนาะ ผมเห็นออกมาหลายปีแล้วรถ DC 70 ตัวนี้นะครับ แต่จะเป็นถังแล้วพี่น้อง บ่ได้ฮองแล้วเนาะ บ่ได้ระบบฮองแล้ว แต่ผมก็ว่างานเพิ่นเร็วอยู่เด้ ออกมาค่อนข้างเร็วเลย เฒ่าแก่เพิ่นก็ขี่รถไถเนาะ ตรวจงานตรวจงานเพิ่นว่า เบิ่งดูสิได้จักอุ้มพี่น้อง8ไร่8ไร่แต่ข้าวก็บ่หนาปานใดเนาะพี่น้องก็ถือว่าสวยๆอยู่ ถือว่าออกกลางๆเนาะถือว่าใช้ได้อยู่
โอ้ผู้ว่า
แห้งดอก
หลายหน้า นอนเฝ้าแล้วก็นอนเฝ้า
<laughs> แม่นอยู่ครับแม่นอยู่ ทิ้งมันก็บ่ได้เนาะ
มากับพวกดึงไปอีก
แม่นๆครับ
มาขับเป็นกับ ไปถามร้านไปก็ได้ดาวบ้านนี่
อ๋อครับๆ
เอาเลยเจ้ ที่แรกออกรถไถเขาหน่อยมาครับ ไปส่งบุตรส่งบ้านนี่เนาะ
ครับ
มันก็ได้เจดีบ้านนี่
อ๋อครับ
ถามเรื่องรถเกี่ยว ให้มาเลยบ้านนี่
โอ
พี่ได้ฟันดาวเหรอ
้ โอ้ครับๆ
ดาวมัน จะปืนเนาะขนาดดาว60,000
อืม
บางสิมันมีอะไรหรอก ฟันมาไปเลย
ช่วงนี้งานกำลังเร่งเนาะเพราะว่าข้าวหอมมะลิจะเบิดสูตรมัน
เออ เรียกเนาะ แต่เนี่ยกรอบมันกรอบแล้วมันนี่ได้หลุด
โอ้มันเร็วเด้
แต่เขาหนักมันก็หลุดเลย
ห่วง แม่นพอห่วงมันขาดเนาะ
เออเนี่ยนิ้วไปต่อเนี่ยหลุดหมดเลยน่ะ
แม่นครับ
เอามันรีกรอบ ปวดท้องเสียหัวเพื่อทางเขาลมไปเกี่ยวในเบิด
แม่นครับแม่น
แต่เรื่องนางมันหลุดปากไป
แม่นๆๆ
นิ้วไปเห็นกับกระทีบไป
นี่มันเป็นปีแรกมันก็เลยบ่ทันเสมอปานใด
เออ
ถ้าให้ผมเฮ็ดจัก2-3ปีน่ะบ่โอ๊ยอย่างงามเลยล่ะ
ว้าย ไอ้มีรถไถที่อะไรแวะเทียมเลย
แม่นครับ เกือบแล้วพี่น้อง เกือบจบแล้วเหลืออีกบ่หลายปานใด ปีนี้งานเร่งคักเนาะฝน
โอ้
มันขาดทีเดียวเนาะ
เออทางในมันนั่นไข่ฝนมันตกขักตกขักไอ้นี่ทางในเนี่ย
บ่ โอ
ช่วง้นี้ละช่วงฝนลงมันจะไปแต่ทั้งเขาขาดไป
ครับๆ
จากบ้านไปเขาขาดไปพุ่น
ๆลมบ่แบบนั้นดินลมบ่
ติดกันแท้มันขึ้นมันโป้
<laughs>
ผมพี่มิตรเนี่ยไปเอาอยู่ข้องที่แขกเนี่ย
โอ้ครับ
ทั้งนั้นแหละน้ำข้างเลยแหละฝนมันแห้งไปทั้งพุ่น
โอ้ แม่นๆๆเลาะเขาไปพู้นเนาะ
จากข้องแขกจากตรงพันไปพุ่นล่ะ เออ โอ้ ปั๊บมันจะไปทั้งเขาขาด
โอ้แม่น
ทอดแค่บ้านเรื่องงานแค่บ้านกูนั่นแหละ
โอ
แต่คว้าง้ไปก่อน ฝนมาไปมา
ว่าแล้วผมเห็นมันดำๆไปหั่น
เออพูดละไหลไปจะ
โอ
มันเป็นควายได้เลย
้ ครับ
เอารวมๆอยู่น้ำท่วมเบิดเลย
โอ้แม่นๆๆ
ว่าแห้งไป
เออ
ไทยบ่เคยมาทางนี้โอ้ยแต่ฝนมานี่ถึงเจ้าหมีบ่เลย
บ่ได้ดอกจั่งซี้
เออ
ยากเลย
ฝนบ่เคยมา เดี๋ยวอยู่ปลูกท้องนาลงไถบ่ได้น้ำมันฝนคักบ่ได้ปลูกดอก
ครับ นี่ถ้าเพิ่นให้
ปลูกนี่เด้อ
ผมปลูกก็ผมก็สิเอามาปลูกอยู่นี่
เออปลูกแล้วก็ถอนเอาว่านเขาอยู่พอดี
แม่น ปลูกมันใส่เข้าท่าเถิงเพราะว่ามันดินมันเปียกดีอยู่
เออ ผมลงมาได้อยู่บ้านนี่น้ำแฉะอยู่นี่
ครับ ครับ
ว่าอย่างก็ไปไถหมักเครื่องไว้
เออ โอ้ถ้ามันไอ้มันแล่นคล่องนี่มันแป๊บเดียวเนาะ ตีไปชั่วโมงเดียวมั้งนี่
เออก็ดูตับดูตับนี่แหละ
อืม
ไว้หลายก็บ่ได้มันตัดบ่ทัน
อ๋อครับๆๆมันเร็วมันก็เร็วเกินมันเนาะ
เออไว้หลายน่ะ เออเร็วมันรูด
เร็วเกิน
ตัดบ่ทันเอาเร็วเกิน
ครับ
เขาแห้งห่างๆสิแต่มันบ่ได้เรารูดเบิดล่ะ
<laughs>
ต้องลง
อ๋อแม่นๆๆครับๆๆเออ
บ่แม่นเรียนได้อย่างเดียวบ่แม่นเรียนบ่ขาดได้เขารูดเบิด รูดอยู่ใต้พุ่นแหละ
อ๋อ
คือเฮารูดเขานี่
คือมันเร็วเกินพิกัดมันซื่อๆ
เออมันเร็วเกิน
ครับ
บ่ได้
ขนาดเนี่ยถือว่าโอเคแล้ว ถ้ามันแห้งหลายก็บ่ค่อยดีเนาะโดดเนาะ
เออ
ดีตัวมันยังซุ่มออกซุ่มๆอยู่
ได้ล่ะ ถ้าแห้งก็แห้งไปเลยสิดี
บ่
เปียกก็เปียกไปเลยดีน้ำมีน้ำไปเลยข้างล่างล้อ
อ๋อครับ ถ้าว่ากลางๆนี่
ถ้าได้เหนียวแล้วโอ้ ดินเขาอัดล้อน่ะ
ยากเนาะ โอ้ครับๆเออ
ตายแล้วรถบัดนี้ มันบ่ออกได้มันเหนียวยัดอยู่ในแท็กกันแหละ
ครับ
กูรูอยู่
ดีตัวนี่มันถือว่ากำลังดีเนาะ
ครับนี่แหละมันยังนิ่มอยู่
ครับ
ถ้านัก
ถ้าแม่นฝืนแล้วโอ๊ยเอายากเนาะ
เนี่ยมันยากเลยถ้าดินขาดได้ฝังลงไปเลยเลยบัดนี้
เออ
เขาก็แห้งหนักๆมาเนี่ย
เออ
มันหนักเขาไปเรื่อยถ้ารถก็เกือบ4 ตันมันเนาะ
แม่นๆๆ
เอาทุกคนหา6 ตันมาได้ไป
ครับ ถ้าเต็มอุ้มนี่มันได้100อยู่แม่นบ่ครับ
ได้
โอ
เต็มที่ห้องประมาณ90
้
90น้อยๆแหละ
อ๋อครับๆๆ
ก็โปรยใส่เต็มๆมาได้ร้อย
ครับๆอ๋อ
เคย ออกกระสอบพวกนั้น
ครับ
เอาเต็มๆเอาใส่กระสอบไป
อืม
มันได้30กระสอบไหมกระสอบใหญ่เท่านี้แหละ
อ๋อครับ
สอบพวกยูเรียกระสอบ
ครับกระสอบยูเรียนี่มัน4ถังเดะเนาะ
เออพูดแล้ว3-4 ถัง
3ถังกว่ากับ4ถังถ้าแม่นข้าวเบา
เออ
ถ้าข้าวหนักก็4กว่าเดะล่ะ
เออ เพื่อกระสอบปุ๋ยอ้อยมาใส่น่ะ
ครับ
ปุ๋ยเหลืองๆนั่น
ครับ
โอ้ก็ใหญ่ได้น่ะ
โอ้ใหญ่ใหญ่อยู่นะ
เออ
สาม
3 ถังกว่า 4 ถัง
เกือบ4 ถังอะเนาะ
เสียงอะไรรถตึ๊ก
เสียงยาก
เสียงยาอะไรมัน
ให้มันเหลืองนั่นแหละ
เออแม่นแม่นครับ
เออเพราะเดือน 9 เดือน 10ไปเนี่ย
ทำไมมันเหมือนมืดจังข้าวมันมืดอ่ะ
อ๋อไม่มืดหรอกหนูไอ้หน้าจอเรามันมืดเฉย
หน้าจอเรามันมืด
ๆเออเออเราหน้าจอเรามันฝุ่นเฉย
ใส่เข้ากลางเออใส่มันดีมันกินได้เยอะใส่
ครับ
ใส่เข้ากลาง
ครับเอากลางเลยเนื้อกว่าเนาะ
เวลามันกินประมาณนี้
ครับ
รับจ้าง
อ๋อแมนแมนแมน
ได้ตัวแอดแต่วันนี้นะถึงแล้วไปรถคุณนะ
เออ
โคตรกลางมาอีก
ขั้นผลเกือบแล้วแล้วนะนั่นเกือบแล้วแล้ว อันนี้อีกสองรอบก็จบแล้ว
ใส่หน้าโน่นยังแดงบ่
ไอ้บ้านเจ็ดหลัง
หน้าบ้านเจ็ดหลัง
บ้านเจ็ดหลัง
ถึงบ้านเจ็ดหลัง เดี๋ยวเข้าไปในก็เห็นรถอะเดินทางทางกันละ บ้านนี้ยังมาโค้งหน้าวัด บ้าน
มี
เดินตรงหน้า
ตัดต่อมันจะเป็นแบบ
เข้ากับฉัน
แคปคัดไง
คัด
ตัวแรกผมเจอบ้านเพิ่นเดี๋ยวผมจะจองไปเลย มาบ้านที่ เราก็กลับสองคนเรามาจะโดนนะ มาทำกับผม บ้าน เขาเป็นงานบ้าน
เขามาท่านกระจ้างได้เด้อผู้ใดเขามาท่านตอนนี้ เขามาท่านกระจ้างได้ เป็นบอกว่าบ้านเขาอยู่โน่นสง่านี่ ถ้าแม่นบ่ท่านกับปีนาปีนาก็จะมาบอกเพื่อนเอา
<laughs>
โน่นสง่า รถเกี่ยวมันมีสองคัน
3-4 คัน
โอ้3-4 คัน หลานบอกว่าเดี๋ยวจะไปเอาไปอีก
นี่ว่า มันติดกันซื้อแต่แอดเบิ่งเด้อมันใหญ่ลาบหลายเด้อ มันก็อยู่น้ำขอบบ่แล้วเขาเลยนะ
เออ บ่มีหนูบ่มีหนูเลย
ไว้บ่มีแต่หนูเป็นพุทธ
แมน แต่ที่เสมอขนาดนี้ถือว่า เกลี้ยงดีอยู่ผมว่านะ เกลี้ยงดีอยู่
พ่อแมวงูจะออกตอนนี้ โอ้ต้องรับเกี่ยวไม่มีข่าวเลย
มาหลานรถมาน้อนยังไงเนี่ย
<laughs>
งูหน้าอยู่เลยเห็นว่าอยู่นี่ละใกล้ๆนี่
ผู้หญิงแม่นบ่ครับ
ผู้หญิง
อ๋อ
ผู้ที่คุณรู้ไปนี่ละใกล้ๆนี่มันโค้งแน่นี่
เออ เดี๋ยวผมเอารถไปจอดบ้านเดี๋ยวผมติดเขาไปเอาตังค์ออกมาให้
เขาคิดว่าให้กันจักจังไหน
เออ
ขอบก็แล้วเลยหาอะไร
โตกระติกน้ำกระติกน้ำออกป่ะ โอ้โหแบ่งกันคนละเครื่อง
เออแบ่งกัน
บ่นั่น บ่นั่นดอก
ไปที่เดียวมันหาย
เล่นใจดี
นกมันย่านบ่เข้าไปที่เดียวมันหายไปเลย
โอ้นกกระย่างเนี่ยมันหากินแมงกินเขียด
อืม
เอ๊ะมันทงดังที่ขาออกลาดนั่นแหละ
เออ
อ้าวถือว่าโอเคละบ่ลมบ่หยังก็โอเคละ
สบายใจมาแล้วแปลง
ผมเฮ็ดสองแปลง หน้าสองแปลงอยู่พุ่น12ไร่แต่มันเป็นข้าวหนัก เกี่ยวเดือน
ไปหาลูกพี่เขาเลย
เอา
มักรถคักลูกได้
โอ้
ลูกได้ล่ะลูกหลง
เนี่ยลูกเจ้าบ่
เออ
โอ้คนนึกว่าหลานเนี่ยเลยนะ
อยากได้ผู้หญิง
เอ้า
แม่ก็อยากได้เออ
เจ้าก็ได้เนาะโอ้ตายตายตาย
มีแต่ผู้ชายเบิด
<laughs> โตโตเอานี่นะเอาเด็กหน้าไว้ข้างหน้านะ เออ
ลูกหัวปีไงเบิดแล้ว
โอ้ย
เอาบ่ โอ้
โตโต โตมาพี่มาถ่ายเฮาเนี่ยเดี๋ยวเฮาสิไปเข้าเบิ่งข่าว <coughs> เดี๋ยวเฮาสิเบิ่งข่าวผมยืนนี่ยืนถ่ายตรงนี้
เนี่ยไปคืนนี่
เอออ่ะ ถือไว้
คือบ่ถอดรองเท้า
โอ้ พอดีเลยครับ ผมว่าจะได้พักเพิ่ง ไปแล้วเจอกันครับผม
อีก 2 เดือนมาเจอไหม อีก 2 เดือน ครึ่งเดือนบ่
อ้าว กินอิ่มอยู่พี่น้อง
เขาแม่ไม่ง่ายเดี๋ยวจะน้อยแล้วเหมือนเจ้าเขาตั้ง
อิ่ม กินอิ่ม
เดี๋ยวเขาแม่
เพื่อนๆที่เข้ามารับชมก็ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับผม กดติดตามนะครับผม กดกระดิ่งกิ๊งๆนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนเนี่ยสบายใจไทบ้านมีคลิปดีๆ หยังกะสิลงให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม